ดู
ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง
ไล่ไล่ตามเลยเนาะ อ่าไล่ตามนี้เลย
หกหกห้องที่เป็นห้องพิเศษที่แยกแยกห้องที่เป็นห้องน้ำ
เนาะ ก็ดีนะ อ่าที่มีห้องน้ำในตัว
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น เอ่ออาคารผู้ป่วย
เราควรจะปิดจากเนี้ยในความเห็นของผมนะ ปิดจากบริเวณนั้นเลยอยากจะแบ่งคนไข้เป็นชุด ยกตัวอย่างนะสมมติในบัญชีเรามีแปดสิบสองเราก็จะกระทรวงกลาโหมรับไปหมดแล้ว เหลือแต่นอกนอกจากนั้นมีไข้กระทรวงสาธารณสุขก็รับไปหมด โอเค ทีนี้ก็ คุณมาก
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
Wi-Fi ถ้ามี Wi-Fi ก็สะดวก
เป็นเครือข่ายครับใช้ไลน์ใช้อะไรได้
ทุกคน ทุกคนก็ใช้ไลน์ใช่ไหมไม่เกินสิบคนเราจะเอายังไง เราคิดว่าน่าจะ น่าจะ อันนี้เพิ่มปกติแล้วก็ซีลซีลห้องจ่ายกลาง เนาะซีลห้องจ่ายกลางอันนี้เอาเป็น ในความเห็นผมนะแล้วทางนั้นบล็อกหมดเลย เนาะ โอเคอันนี้ได้แล้ว
ทำทำป้ายเรื่องว่า
อ่า
จุดรับส่ง
เราก็จอง มีความจำเป็นที่จะต้องขอใช้ของเราด้วย
ของพอแก๊สนะครับ กั้นเลยนะ อ่ากั้นเลยใช้กำลังเราทำเลย ระยะอ่าควรจะห่างกันเท่าไหร่
โดยเฉลี่ยก็สิบตารางเมตรต่อคนเนาะ
สิบตารางเมตรต่อคนอ่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็เอาให้หลวมที่สุดอ่ะ
ก็
อ่า
ก็แบ่งครึ่งแล้วเฉลี่ย
อ่าแบ่งครึ่งแล้วเฉลี่ย
เฉลี่ยแล้วก็ถ้าคนจำนวนนี้เราก็วางว่าเราจะวางเตียงสลับวาง
ก็มีการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้ข้อสรุปอยู่ สองสาม ประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าผู้ที่มาจากสองเมืองหลักในเกาหลีเนี่ยทาง รัฐบาลโดยกระทรวงกลาโหมเนี่ยรับตัวไปเลยไม่ต้องเข้ามาที่บ้านเราสมมติว่ามีคนเมืองเลยแปดสิบคนเดินทางจากเกาหลีก็จะแยกเป็นว่ามาจากสองเมืองหลักไหมถ้ามาจากสองเมืองหลักกระทรวงกลาโหมรับไป ถ้าไม่ได้มาจากสองเมืองหลักก็กลับมาที่ภูมิลำเนาคือจังหวัดเลย แบ่งเป็นสองเส้นเส้นที่มีอาการเล็กน้อยเช่นครั่นเนื้อครั่นตัวแต่ว่าไม่ได้อยู่ในข่ายที่ที่จะต้องเอ่อเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นห้องแยก ห้องแยกเนี่ยคณะกรรมการควบคุมโรค กำหนดไว้ที่โรงพยาบาลค่ายศรีทองรักษ์ ส่วนไม่มีอาการอะไรเลยแต่ว่าต้องกักตัวสิบสี่วันเนี่ยคณะกรรมการควบคุมโรคกำหนดไว้ที่กองร้อยอสจที่บริเวณบ้านท่าแพครับวันนี้ก็จะเป็นการเตรียมการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์บุคลากรทางการแพทย์หรือแม้กระทั่งข้าวปลาอาหารที่เราจะดูแลผู้ที่จะมาอยู่กับเราโดยรวมแล้วเนี่ยจังหวัดเลยเนี่ยมีตัวเลขที่ กระทรวงแรงงานเนี่ยบันทึกไว้ประมาณ แปดสิบ ท่าน เพียงแต่ว่าใน แปดสิบ ท่านเนี่ยไม่น่าจะเดินทางพร้อมกัน เพราะฉะนั้นสถานที่อุปกรณ์ต่างๆที่เราเตรียมไว้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ข้าวปลาอาหารเนี่ยทางนายแพทย์สาธารณสุขได้วางแผนไว้ว่าอยากจะทำเป็นข้าวกล่อง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็ทิ้งเลยเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อกลับมาอีก สมมุติว่ามีกรณีที่มีเชื้อ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวจังหวัดเลยก็มั่นใจได้ว่าการวางระบบของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดเลยเนี่ยทำไว้อย่างรัดกุมครับ
นอกประเทศกลุ่มเสี่ยงที่เข้ามานี่ดำเนินการยังไง
มีอีกสามประเทศก็คืออิหร่านแล้วก็
อิตาลี
อิตาลี แล้วก็
จีนครับ
จีน
ครับ
ในสามประเทศนี้หลักการก็จะเหมือนกันก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเข้าตามช่องทางตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นมาเนี่ยถ้ามีไข้ก็ไม่หลุดมาเราเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขดำเนินการที่ที่ท่าอากาศยานแต่เราจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมเนี่ย ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าใครเข้ามาก่อนหน้านั้นถ้าเข้ามาก่อนหน้านั้นเจ้าพนักงานควบคุมโรคโดยท่านนายอำเภอสาธารณสุขอำเภอและผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็จะนำเข้ามาสู่ระบบ กักตัว สิบสี่ วันเหมือนเหมือนกันครับผมครับ
แล้วณณตอนนี้มีเอ่อ ต่างประเทศไหนเดินทางผ่านเข้ามาอีกไหมครับ
ในของจังหวัดเลยที่เข้าจากเกาหลีเนี่ยได้รับแจ้งว่าจะส่งตัวเข้ามาเนี่ย ไม่น่าจะเกินสิบคนเพียงแต่ว่า ถ้าสมมุติว่ามาจากสองเมืองหลักที่ที่ผมว่าไว้เนี่ยทางกระทรวงกลาโหมก็รับไปเลยไม่ได้ไม่ต้องเข้ามาเมืองเลยในกรณีที่ไม่มาจากสองเมืองหลักนี้ ถ้ามีอาการที่จะเข้าข่ายกระทรวงสาธารณสุขก็รับไว้เลยไม่ไม่ต้องมาเราแต่คนที่ไม่มีอาการอะไรเลยปกติทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องมา
ครับ
เชิญมาไว้สิบสี่วันเพื่อให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนงั้นขั้นตอนจะละเอียดมากตั้งแต่ สองเมืองหลักมาก่อนก็ไปอยู่กับกระทรวงกลาโหม ไม่จากไม่จากสองเมืองหลักแต่ว่ามีส่วนที่จะเข้าอาการกระทรวงสาธารณสุขก็รับไปเลยส่วนที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยต้องมาอยู่กับเราสิบสี่วันครับผม